โค้งสุดท้ายนะคะ ที่ไฮโซนะคะ อีกแล้วนะคะวันนี้ อีกแล้วนะคะ จัดกันไม่หวั่นไม่ไหวอีกแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะสำหรับอาหารกลับบ้านของเรา เหมือนเดิมค่ะ
สู้ๆค่ะวันนี้
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ไหมคะ
เหลือซาซิมิสองเซตแล้วก็ combo
ดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย แอดมินค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ ดูค่ะ ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ สู้ไหมคะ ดูแคชเชียร์ค่ะ ดูแคชเชียร์ของเราค่ะ
คุณลูกค้าชื่อ
คุณอู๊ด คุณอู๊ดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่ใช่ไหมยายอู๊ด ใช่เนาะ
ใช่ค่ะคุณอู๊ด
ไปเลยส่งเลยค่ะ ลูกค้าเริ่มทยอยมารับ
อ่ะบินให้ลูกค้า
ลูกค้าเริ่มทยอยมารับแล้วนะคะ ยังไม่ใส่ถุงก็มีค่ะ ยอดไปเลย
ครับ
ของคุณสุชาติคุณชาติสวัสดีค่ะ วันนี้สสเรามา
โอเคนี่หมายถึงจ่ายได้เหรอ
คุณสุชาติ
ใช่อ่ะ
แล้วหัวปลายัง อีกแล้วนะ